นโยบายการส่งออกและการสร้างมูลค่าเพิ่ม ประวัติความเป็นมาของนโยบายการส่งออกและการสร้างมูลค่าเพิ่ม นิยามของการส่งออก การส่งออก หมายถึงการจัดการสินค้าและบริการจากต้นทางสู่ปลายทาง ในทางบก ทางน้ำและเรือและอากาศ โดยผู้ส่งสินค้าหรือบริการออกเรียกว่า ผู้ส่งออก ในการส่งออกและนำมาซึ่งสินค้า จะต้องมีหน่วยงานที่ต้องเกี่ยวข้องด้วยคือกรมศุลกากร ความสำคัญของการส่งออกในประเทศไทย ในประเทศไทยมักพบว่าสินค้าทางการเกษตรเกินอุปทานของตลาดในประเทศอยู่เสมอ การส่งออกจึงเหมือนเป็นการลดปริมาณสินค้าที่เกินความต้องการของตลาดลง การสร้างมูลค่าเพิ่ม การพัฒนาผลผลิตผลงานให้มีคุณค่าเพิ่มขึ้น โดยมีการนำนวัตกรรมใหม่ๆมาใช้ เพื่อให้ผลผลิตผลงานที่มีคุณภาพประสิทธิภาพ และมีประสิทธิผล 2 แนวทาง คือ 1. การพัฒนาต่อยอดผลผลิตผลิตภัณฑ์เดิมหรือการสร้างผลิตภัณฑ์ใหม่ เป็นการสร้างมูลค่าที่เน้นตัวผลิตภัณฑ์ทั้งที่เป็นผลิตภัณฑ์เดิม หรือคิดค้นผลิตภัณฑ์ใหม่โดยอาศัยการวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์ ตัวอย่างเช่น การสร้างเครื่องหมายการค้า การปรับเปลี่ยนรูปลักษณ์ผลผลิตภัณฑ์ 2. การขยายตลาดหรือการหากลุ่มเป้าหมายใหม่ เป็นการสร้างมูลค่าให้กับผลิตภัณฑ์หรือการบริการ โดยมุ่งเน้นไปที่ตลาดหรือกลุ่มบริโภคที่เป็นเป้าหมายเฉพาะ มีการคาดการณ์และบริหารความเสี่ยง พัฒนาการของนโยบายการส่งเสริมออกในประเทศไทย ยุคก่อนปี 2520 ประเทศไทยได้เริ่มมีการผลิตสินค้าเพื่อการส่งออกมาตั้งแต่ช่วงทศวรรษ 2500 โดยสินค้าที่มีการส่งออกในช่วงแรก คือผลผลิตจากภาคเกษตรป่าไม้ เหมืองแร่ และผลผลิตจากภาคอุตสาหกรรมที่เน้นใช้แรงงาน ยุคปี 2520 ถึง 2530 ประเทศไทยได้ดำเนินนโยบายเศรษฐกิจที่มุ่งเน้นอุตสาหกรรมและลงทุนจากต่างประเทศอย่างเข้มข้น เพื่อเปลี่ยนแปลงโครงสร้างและเศรษฐกิจจากการเกษตรเป็นอุตสาหกรรม นโยบายอุตสาหกรรมและการส่งเสริมการลงทุน พระราชบัญญัติส่งเสริมการลงทุน พ.ศ. 2520 มาตรา 18 โครงการลงทุนที่คณะกรรมการจะใช้การส่งเสริมได้ ต้องเป็นโครงการลงทุนที่มีความเหมาะสมทางเศรษฐกิจและเทคโนโลยี ทั้งนี้ให้พิจารณาถึง จำนวนผู้ผลิตและกำลังผลิตในกิจการที่มีอยู่แล้วในราชอาณาจักร เปรียบเทียบกับปริมาณการควบคุมต้องการและขนาดกำลังผลิต 2. โอกาสที่กิจการนั้นจะขยายตลาดให้แก่ผลิตภัณฑ์หรือผลิตผลที่ผลิตหรือประกอบได้ในราชอาณาจักร 3. ปริมาณและอัตราในทรัพยากรรวมทั้งทุน วัตถุดิบหรือวัสดุจำเป็น แรงงานหรือบริการ 4. จำนวนเงินตราต่างประเทศที่จะประหยัดหรือสงวนไว้ได้ และที่จะนำเข้าในราชอาณาจักร 5. ความเหมาะสมของกรรมวิธีการผลิตหรือประกอบ 6. หลักเกณฑ์อื่นที่คณะกรรมการเห็นว่าจำเป็นและเหมาะสม รัฐบาลไทยได้ประกาศใช้กฎหมายนี้เพื่อสร้างสิ่งจูงใจให้นักลงทุนทั้งในประเทศและต่างประเทศ โดยมอบสิทธิประโยชน์ทางภาษีและสิทธิพิเศษอื่น ๆ เพื่อกระตุ้นการลงทุนในภาคอุตสาหกรรม การพัฒนาภาคการผลิตเพื่อการส่งออก การเติบโตของอุตสาหกรรมเสื้อผ้า ในช่วงเวลานี้อุตสาหกรรมสิ่งทอและเสื้อผ้าของไทยเติบโตอย่างรวดเร็ว การผลิตเครื่องใช้ไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ ประเทศไทยกลายเป็นฐานการผลิตสำคัญสำหรับสินค้าประเภทนี้ ตัวอย่างเช่น เครื่องใช้ไฟฟ้า เครื่องปรับอากาศ ประเทศไทยกลายเป็นฐานผลิตเครื่องปรับอากาศที่สำคัญในภูมิภาค ตู้เย็นและเครื่องซักผ้า การผลิตเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านเหล่านี้เติบโตขึ้น อิเล็กทรอนิกส์ ฮาร์ดดิสก์ไดรฟ์ HDD ประเทศไทยเป็นผู้ผลิตและส่งออกฮาร์ดดิสก์ไดรฟ์รายใหญ่ของโลก แผงวงจรพิมพ์ การผลิตแผงวงจรที่ใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ส่วนต่างๆ อิทธิพลที่เพิ่มขึ้นของกลุ่มนายทุนในประเทศทำให้พวกเขามีบทบาทสำคัญในการกำหนดนโยบายสาธารณะ โดยเฉพาะในด้านการพัฒนาอุตสาหกรรมที่มุ่งเน้นการส่งออก ยุคปี 2530 ถึง 2540 นโยบายเปลี่ยนสนามรบให้เป็นสนามการค้าของรัฐบาลพลเอกชาติชาย ชุณหะวัณ มุ่งเน้นการเปิดเสรีทางการค้าและการลงทุน เปลี่ยนสนามรบให้เป็นสนามการค้า คือตำนานหน้าหนึ่งของประวัติศาสตร์ไทย เศรษฐกิจไทยที่เป็นช่วงที่งดงามอย่างมาก GDP ของไทยเติบโตอย่างมหาศาล และกลายเป็น การวางภาพเป็นผู้นำเปลี่ยนแปลงสนามรบให้เป็นสนามการค้า
การพัฒนาเศรษฐกิจชายแดน สนับสนุนการค้าขายชายแดนระหว่างไทยและประเทศเพื่อนบ้านในอินโดจีน เช่น กัมพูชา ลาว และเวียดนาม ส่งเสริมการค้าขายเป็นไปอย่างถูกกฎหมาย เพื่อลดการลักลอบการค้าและแสวงหาประโยชน์ที่ไม่เป็นธรรม มีการสร้างตลาดและศูนย์กลางการค้าขายชายแดน รวมถึงสนับสนุนโครงสร้างพื้นฐานเพื่ออำนวยความสะดวก 3. การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานเพื่อเชื่อมโยงภูมิภาค สนับสนุนการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานอื่น ๆ ที่ส่งเสริมความเชื่อมโยงระหว่างประเทศในภูมิภาค 4. การรับมือกับแรงกดดันจากประเทศมหาอำนาจ ไทยต้องเผชิญกับความท้าทายจากข้อเรียกร้องของสหรัฐ เช่น เรื่องสินทรัพย์ทางปัญญา การส่งออกสินค้า การค้าที่เป็นธรรม ผลลัพธ์และผลกระทบ การสร้างสันติภาพ การมีส่วนร่วมของไทยในกระบวนการเจรจาสันติภาพในกัมพูชา ลดความขัดแย้งในภูมิภาค การเติบโตทางเศรษฐกิจ มูลค่าระหว่างไทยและประเทศเพื่อนบ้านในอินโดจีนเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ความร่วมมือระหว่างประเทศ ไทยกลายเป็นประเทศที่มีบทบาทที่สำคัญในความร่วมมือระดับภูมิภาค โดยเฉพาะในอาเซียน ชื่อเสียงระหว่างประเทศ ไทยได้รับการยอมรับในฐานะประเทศที่สนับสนุนสันติภาพและการพัฒนาที่ยั่งยืน ยุคหลังวิกฤตเศรษฐกิจปี 2540 ประเทศไทยต้องเผชิญกับวิกฤตเศรษฐกิจ ทำให้ต้องปรับโครงสร้างเศรษฐกิจใหม่ วิกฤตเศรษฐกิจปี 2540 ถือเป็นจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ของไทยที่ผลักดันให้เกิดการปฏิรูปเพื่อวางโครงสร้างเชิงสถาบันช่วยให้เศรษฐกิจไทยผ่านบทพิสูจน์สำคัญมาได้หลายครั้งทั้งวิกฤตเศรษฐกิจการเงินโลกในปี 2551 และมหาอุทกภัยของไทยในปี 2540 บทเรียนสำคัญที่ไทยได้รับจากวิกฤตปี 2540 คือ การสร้างสมดุลทางนโยบายและให้ความสำคัญกับการบริหารความเสี่ยง การสร้างความเชื่อมั่น ความมั่นคงของระบบการเงิน เช่น สถาบันคุ้มครองเงินฝาก เครดิตบูโร ตลอดจนการส่งเสริมความร่วมมือระหว่างประเทศ เพื่อสร้างความมั่นคงทางการเงินในภูมิภาค ซึ่งได้พัฒนามาเป็นมาตรการริเริ่มเชียงใหม่พหุภาคี ยุคปัจจุบัน รัฐบาลไทยมุ่งเน้นการพัฒนาเศรษฐกิจดิจิทัล ส่งเสริมส่งออกบริการและการสร้างนวัตกรรม เพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าและบริการของไทย แผนพัฒนารัฐบาลดิจิทัลของประเทศไทย พ.ศ. 2566 ถึง 2570 ได้ผ่านการอนุมัติจากคณะรัฐมนตรีคราววาระประชุมเมื่อวันที่ 28 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2566 ในประกาศในราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่ 10 เมษายน 2566 โดยมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันถัดจากวันประกาศในราชกิจจานุเบกษาเป็นต้นไป โดยแผนพัฒนารัฐบาลดิจิทัลของประเทศไทย พ.ศ. 2566 ถึง 2570 มีวิสัยทัศน์คือ การบริการภาครัฐสะดวก โปร่งใส ทันสมัย ตอบโจทย์ประชาชน มีการกำหนดยุทธศาสตร์เพื่อพัฒนาให้สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ข้างต้นไว้ 4 ยุทธศาสตร์ประกอบด้วย ยุทธศาสตร์ที่ 1 ยกระดับการเปลี่ยนผ่านดิจิทัลภาครัฐ เพื่อการบริหารงานที่ยืดหยุ่น คล่องตัวและขยายสู่หน่วยงานภาครัฐท้องถิ่น เป็นแนวทางที่มุ่งเน้นการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลในการปรับปรุงกระบวนการการทำงานของภาครัฐให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้น ยุทธศาสตร์ที่ 2 พัฒนาบริการที่สะดวกและเข้าถึงง่าย มุ่งเน้นการปรับปรุงและพัฒนาบริการภาครัฐให้สามารถเข้าถึงได้ง่าย และสะดวกสำหรับประชาชนทุกกลุ่มโดยการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล ยุทธศาสตร์ที่ 3 สร้างมูลค่าเพิ่มอำนาจความสะดวกแก่ภาคธุรกิจ มุ่งเน้นการสร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเติบโตและพัฒนาของธุรกิจ
ยุทธศาสตร์ที่ 4 ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชน และเปิดเผยข้อมูลเปิดภาครัฐ เน้นการสร้างความโปร่งใส และมีส่วนร่วมของประชาชน นอกจากนี้เพื่อให้การดำเนินการการขับเคลื่อนรัฐบาลดิจิทัลลงทิศทางที่ชัดเจนและเกิดขึ้นได้จริงในเชิงปฏิบัติ จึงได้กำหนดแนวทางการพัฒนาในด้านที่มุ่งเน้นสำคัญทั้งนี้ แผนพัฒนารัฐบาลดิจิทัลมีความเกี่ยวข้องและจำเป็นต้องอาศัยการบูรณาการจากทุกหน่วยงานภาครัฐที่จำเป็นต้องเร่งพัฒนาและยกระดับ 3. บริบทสากลที่มีผลต่อนโยบายส่งออกของประเทศไทย 1. โลกาภิวัตน์ เช่น การเชื่อมโยงทางเศรษฐกิจและการค้าระหว่างประเทศต่างๆ การเปิดเสรีการค้า คือการลดหรือยกเลิกอุปสรรคทางการค้า เช่น ภาษีจำกัด ปริมาณการนำเข้า หรือข้อกำหนดที่อุปสรรคต่อการแลกเปลี่ยนสินค้าระหว่างประเทศ ผลกระทบต่อเศรษฐกิจไทย การเปิดเสรีทางการค้าช่วยลดภาษีและค่าใช้จ่ายในการนำเข้าหรือส่งออก เพิ่มโอกาสให้สินค้าจากไทยเข้าถึงตลาดต่างประเทศและการเปิดตลาดใหม่ การเข้าถึงตลาดต่างประเทศทำให้การเติบโตของธุรกิจและอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้อง 1. การแข่งขันจากประเทศอื่น การเปิดเสรีทางการค้าทำให้เกิดการแข่งขันที่สูงขึ้นจากประเทศอื่นที่มีสินค้าหรือบริการที่คล้ายกัน แต่มีต้นทุนการผลิตต่ำกว่า หรือมีความสามารถในการผลิตที่สูงกว่า เช่น การแข่งขันจากประเทศจีน อินเดีย หรือเวียดนาม ผลกระทบต่อเศรษฐกิจไทย สินค้าจากไทยต้องเผชิญกับการแข่งขันจากสินค้าราคาถูกจากต่างประเทศที่มีต้นทุนการผลิตต่ำ การแข่งขันจากประเทศอื่นอาจกดดันให้เกิดการปฏิรูปและปรับตัวในอุตสาหกรรมต่างๆ 2. ข้อตกลงการค้าระหว่างประเทศ คือความตกลงทางการค้าระหว่างสองประเทศขึ้นไปที่มีการลดหรือยกเลิกภาษีและข้อจำกัด ประโยชน์ของการเข้าร่วม FTA 1. การลดอุปสรรคทางการค้า FTA ช่วยลดภาษีและข้อจำกัดทางการค้าทำให้การส่งออกสินค้าของไทยไปยังประเทศที่มีการทำข้อตกลงเป็นไปได้ง่าย 2. เพิ่มโอกาสการส่งออก การลดข้อจำกัดและภาษีที่มีอยู่ในตลาดต่างประเทศทำให้สินค้าของไทยสามารถแข่งขันในตลาดเหล่านี้ได้ดีขึ้น 3. การขยายตลาด FTA ช่วยให้สามารถเข้าถึงตลาดใหม่ๆ ที่อาจมีข้อจำกัดทางการค้ามาก่อน โดยไม่เผชิญกับอุปสรรคทางภาษีที่สูง ตัวอย่างการเข้าร่วม FTA ของไทย เป็นข้อตกลงทางการค้าระหว่างประเทศในอาเซียนที่ลดภาษีและขยายโอกาส การเข้าร่วมองค์การการค้าโลก WTO องค์การการค้าโลก คือองค์การระหว่างประเทศที่มีหน้าที่ดูแลและอำนวยความสะดวกในการเจรจากฎเกณฑ์การค้าระหว่างประเทศต่างๆ ประโยชน์จากการเข้าร่วม WTO 1. การลดอุปสรรคทางการค้า 2. การป้องกันการกีดกันทางการค้า 3. การส่งเสริมเจรจาการค้าระหว่างประเทศ ตัวอย่างการเข้าร่วม WTO ของไทย การปฏิรูปนโยบายการค้าของไทยเพื่อตรงตามมาตรฐานของ WTO เช่น การลดภาษีและการยกเลิกข้อจำกัด การค้าในบางอุตสาหกรรม เพื่อให้สินค้าของไทยสามารถแข่งขันได้ในตลาดโลก การใช้กลไกของ WTO เพื่อยุติข้อพิพาททางการค้าระหว่างประเทศสมาชิก เช่น การยื่นคำร้องต่อ WTO เมื่อมีปัญหาด้านการค้ากับประเทศอื่น ความแตกต่างระหว่าง FTA และ WTO FTA เป็นข้อตกลงที่เกิดขึ้นระหว่างสองประเทศหรือมากกว่า ซึ่งเน้นการลดภาษีและข้อจำกัดทางการค้า WTO เป็นองค์การระหว่างประเทศที่มีวัตถุประสงค์ในการดูแลและกำหนดกฎเกณฑ์การค้าระหว่างประเทศทั้งหมดทั่วโลก รูปแบบการดำเนินการของนโยบายการส่งเสริมและการสร้างมูลค่าเพิ่ม 1. การพัฒนาผลิตภัณฑ์ เป็นกระบวนการที่มุ่งเน้นการสร้างสรรค์และปรับปรุงสินค้าหรือบริการเพื่อเพิ่มมูลค่าและตอบสนองความต้องการของตลาดอย่างมีประสิทธิภาพ กระบวนการนี้ประกอบด้วยหลายขั้นตอนที่สำคัญ 2. การเข้าถึงตลาด เป็นกระบวนการที่ธุรกิจหรือประเทศขยายการเข้าถึงลูกค้าใหม่หรือกลุ่มเป้าหมายใหม่ โดยการนำเสนอสินค้าหรือการบริการที่มีอยู่เข้าสู่ตลาดใหม่หรือกลุ่มลูกค้าที่แตกต่างจากตลาดเดิม
3. เครื่องมือในการส่งเสริมการส่งออก การส่งเสริมการส่งออกเป็นปัจจัยสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศ โดยภาครัฐและภาคเอกชนร่วมมือกันใช้เครื่องมือต่างๆ เพื่อสนับสนุนและเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของผู้ส่งออกไทย 4. บทบาทของภาครัฐและองค์กรที่เกี่ยวข้อง ภาครัฐของประเทศไทยมีบทบาทสำคัญในการส่งเสริมการส่งออกผ่านหน่วยงานต่างๆ ที่ทำงานร่วมกันเพื่อสนับสนุนผู้ประกอบการไทยในการขยายตลาดและเพิ่มมูลค่าการส่งออก 5. โมเดลไตรภาคี เป็นแนวคิดที่เน้นความร่วมมือระหว่างสามภาคส่วนหลักได้แก่ ภาครัฐ ภาคเอกชน และสถาบันการศึกษา เพื่อส่งเสริมการพัฒนานวัตกรรมและเศรษฐกิจ 6. การสร้างมูลค่าเพิ่มในห่วงโซ่คุณค่า เป็นกระบวนการที่สำคัญในการเพิ่มประสิทธิภาพและความสามารถในการแข่งขันของธุรกิจ โดยการวิเคราะห์และปรับปรุงแต่ละขั้นตอนในห่วงโซ่คุณค่า 7. กรณีการศึกษาความสำเร็จและความล้มเหลว การศึกษากรณีศึกษาของความสำเร็จและความล้มเหลวในการส่งออกตลาดสินค้า สามารถช่วยให้เราเข้าใจปัจจัยที่ส่งผลต่อผลลัพธ์ดังกล่าวได้อย่างชัดเจน 8. การใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมในการเพิ่มมูลค่า การนำเทคโนโลยีมาใช้ในกระบวนการผลิต การนำเทคโนโลยีสมัยใหม่เข้ามาใช้ในกระบวนการผลิต สามารถเพิ่มประสิทธิภาพ ลดต้นทุน และยกระดับคุณภาพสินค้าได้อย่างมาก การใช้เทคโนโลยีในการพัฒนาผลิตภัณฑ์และบริการ การใช้เทคโนโลยีในการพัฒนาผลิตภัณฑ์และบริการช่วยสร้างนวัตกรรมใหม่ๆ ที่ตอบสนอง 9. การวิเคราะห์อุปสรรคและความท้าทาย อุปสรรคในการแข่งขันจากประเทศอื่น ประเทศไทยเผชิญกับการแข่งขันที่เพิ่มขึ้นจากประเทศอื่นๆ ที่มีต้นทุนการผลิตต่ำกว่า และเทคโนโลยีที่ทันสมัยกว่า การต่อสู้กับปัญหาภายในประเทศเช่น ค่าแรงงาน คุณภาพการผลิต ผลกระทบจากวิกฤตเศรษฐกิจ หรือสถานการณ์ทางการเมือง 10. การประเมินผลและข้อเสนอแนะ การประเมินผลสำเร็จของนโยบายการส่งออก และการสร้างมูลค่าเพิ่ม การประเมินผลสำเร็จของนโยบายการส่งออก และการสร้างมูลค่าเพิ่ม สามารถทำได้โดยการวิเคราะห์ข้อมูลการส่งออกในช่วงระยะเวลาที่กำหนด ผลกระทบของนโยบายการส่งออกและการสร้างมูลค่าเพิ่มที่ส่งผลต่อเศรษฐกิจไทย ผลกระทบ คือ การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นจากผลลัพธ์ในวงกว้างทั้งด้านเศรษฐกิจ สังคม และสิ่งแวดล้อม หรือผลสำเร็จระยะยาวที่เกิดขึ้นต่อเนื่องจากการเปลี่ยนแปลงของผลลัพธ์ ผลกระทบเชิงบวก ส่งผลต่อเศรษฐกิจไทย การเติบโตทางเศรษฐกิจรายละเอียด การส่งออกถือเป็นหนึ่งในปัจจัยสำคัญที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจของไทย โดยการเพิ่มขึ้นของมูลค่าการส่งออกจะช่วยกระตุ้นการขยายตัวของ GDP ผลกระทบเชิงลบส่งผลต่อเศรษฐกิจไทยภาคส่งออกเป็นแรงขับเคลื่อนสำคัญของเศรษฐกิจไทยมาโดยตลอด ย้อนกลับไป 20 ปีก่อนในช่วงปี 2544 ถึง 2554 การส่งออกสินค้าไทยขยายตัวเฉลี่ยปีละ 7% และมีน้ำหนักต่อการเติบโตของ GDP กว่า 80% ขณะที่ช่วง 10 ปีที่ผ่านมา ภาพกลับต่างออกไป การส่งออกของไทยเติบโตลดลงเหลือเพียง 1.2% และมีบทบาทต่อการเติบโตของ GDP ไม่ถึง 30% ในช่วงปี 2555 ถึง 2566 การส่งออกของไทยเผชิญกับปัญหาเชิงโครงสร้างและความเสี่ยงสำคัญสรุปได้ 5 ข้อ 1. สินค้าส่งออกของไทยยังติดอยู่กับโลกเก่า ซึ่งเป็นที่ต้องการของตลาดโลกน้อยลงที่ชัดเจน 2. สินค้าส่งออกของไทยเชื่อมโยงกับการค้าโลกน้อยลง จากบทบาทของไทยที่มีจำกัดในห่วงโซ่การผลิตสินค้าค้าอิเล็กทรอนิกส์ของโลก 3. เศรษฐกิจคู่ค้าสำคัญอย่างจีนอยู่ระดับเปลี่ยนนโยบายด้านเศรษฐกิจและการค้าเปลี่ยนผ่านเชิงโครงสร้าง 4. ความท้าทายจากปัญหา Climate Change และภูมิรัฐศาสตร์ แม้การส่งออกไทยในปีนี้น่าจะฟื้นตัวและกลับมาเป็นบวก เพราะยังพอมีสินค้าที่ไทยรักษาความสามารถในการแข่งขันไว้ได้ 5. นโยบายสนับสนุนการลงทุนและการส่งออกที่ไม่สอดคล้องกับบริบทในโลกยุคใหม่ ปัญหาในภาคส่งออกของไทย ส่วนหนึ่งมีสาเหตุมาจาก 1. การชะลอตัวของการลงทุนจากต่างประเทศ เม็ดเงิน FDI ไหลเข้าของไทยมีทิศทางลดลงต่อเนื่องและอยู่ในระดับต่ำเมื่อเทียบกับประเทศในภูมิภาค โดยในปี 2566 ไทยมี FDI เพียง 10 พันล้านดอลลาร์ 2. ข้อจำกัดด้านทักษะแรงงาน ถึงแม้ไทยจะมีสัดส่วนจำนวนแรงงานทักษะสูงคิดเป็น 40% ของแรงงานทั้งหมด 3. การใช้สิทธิประโยชน์และการขยายความร่วมมือทางการค้าที่ยังทำได้จำกัด สะท้อนจากจำนวนประเทศที่ไทยทำข้อตกลงการค้าเสรี FTA มีน้อยกว่าเมื่อเทียบกับประเทศในภูมิภาคอาเซียน
โดยสรุปภาคการส่งออกของไทยกำลังเผชิญกับปัญหาเชิงโครงสร้างทั้งจากความสามารถในการแข่งขันของไทย การเปลี่ยนแปลงอุปสงค์และห่วงโซ่การผลิตของโลก รวมถึงปัจจัยเชิงนโยบายของประเทศคู่ค้าในระยะข้างหน้า จึงจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีแรงสนับสนุนเชิงนโยบาย เพื่อช่วยปลดล็อกให้ภาคการส่งออกของไทยก้าวข้ามผ่านปัญหาเชิงโครงสร้างได้อย่างน้อย 3 ประเด็นคือ 1. พัฒนาศักยภาพการผลิตและความสามารถในการแข่งขัน ผ่านการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานด้านเทคโนโลยีและนวัตกรรม 2. ทบทวนการให้สิทธิประโยชน์จาก FTA ที่ตรงความต้องการ รวมถึงขยายความร่วมมือกับต่างประเทศ เพื่อสนับสนุนให้เกิดการเข้ามาลงทุนในประเทศเพิ่มขึ้น 3. เพิ่มประสิทธิภาพแรงงานและถ่ายทอดเทคโนโลยีการผลิตจากต่างประเทศ เพื่อให้ไทยเข้าไปมีส่วนร่วมในห่วงโซ่การผลิตสินค้าสำคัญของโลก ผลกระทบด้านสังคมและสิ่งแวดล้อม 1. ผลต่อแรงงาน เพิ่มโอกาสงานและพัฒนาทักษะแรงงาน 2. ผลต่อคุณภาพชีวิต เข้าถึงสินค้าคุณภาพดีขึ้น รายได้ชุมชนเพิ่มขึ้น 3. ผลต่อทรัพยากรธรรมชาติ ลดการใช้ทรัพยากร และส่งเสริมการผลิตที่ยั่งยืน ผลกระทบด้านเทคโนโลยี 1. การพัฒนาเทคโนโลยี การแข่งขันในตลาดส่งออกผลักดันให้ผู้ผลิตพัฒนานวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและมูลค่าเพิ่มของสินค้า 2. ความเหลื่อมล้ำด้านเทคโนโลยี บริษัทขนาดใหญ่มีทรัพยากรพร้อมอาจเข้าถึงเทคโนโลยีใหม่ได้มากกว่า ทำให้เกิดความเหลื่อมล้ำระหว่างธุรกิจขนาดใหญ่และรายย่อย ผลกระทบด้านจริยธรรม 1. จริยธรรมการผลิต อาจเกิดปัญหาค่าจ้างไม่เป็นธรรม แต่กระตุ้นให้ผู้ผลิตมีความรับผิดชอบมากขึ้น 2. จริยธรรมการบริโภค ผู้บริโภคเรียกร้องความโปร่งใสในการผลิตและไม่เอาเปรียบแรงงาน ผลกระทบด้านสุขภาพ 1. ผลกระทบต่อสุขภาพแรงงาน เสี่ยงทำงานหนักเกินไป และขาดการดูแลสุขภาพที่เหมาะสม 2. ผลกระทบต่อผู้บริโภค สารเคมีและกระบวนการผลิตที่ไม่ปลอดภัย อาจส่งผลต่อสุขภาพในระยะยาว การสร้างมูลค่าเพิ่มสามารถช่วยลดปัญหาการใช้ทรัพยากรสิ้นเปลือง และส่งเสริมความยั่งยืนได้ในหลายทางดังนี้ 1. การใช้ทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพ การเพิ่มมูลค่าของสินค้าหรือบริการ ไม่จำเป็นต้องพึ่งพาทรัพยากรธรรมชาติหรือวัตถุดิบในปริมาณมาก 2. การพัฒนาสินค้าและบริการที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม การสร้างมูลค่าเพิ่มสามารถนำไปสู่การพัฒนาและนำเสนอสินค้าที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม 3. การพัฒนาและนำนวัตกรรมมาใช้ การสร้างมูลค่าเพิ่มมักจะเกี่ยวข้องกับการคิดค้นและพัฒนานวัตกรรมที่สามารถลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม 4. การสนับสนุนแนวทางเศรษฐกิจหมุนเวียน การสร้างมูลค่าเพิ่มสามารถส่งเสริมแนวทางเศรษฐกิจหมุนเวียนที่ลดการใช้ทรัพยากรใหม่และเพิ่มการใช้ทรัพยากรที่มีอยู่แล้ว 5. การสร้างความรู้และการศึกษาที่ยั่งยืน การสร้างมูลค่าเพิ่มไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในกระบวนการผลิตสินค้าเท่านั้น